สวัสดีครับ มาพบกับเอาใจใส่จานเหมือนเดิมนะครับ กับผมเชฟบุ๋มนะครับ วันนี้จะมาทำเมนู น้ำพริกกะปิปลาทูครับ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลย เชฟจะใช้ปลาทูนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะ แต่บางคนจะเอาไปย่างก็ไม่ผิดนะครับ ก็ได้ความหอมไปอีกแบบหนึ่งมีกะปิอย่างดีนะครับ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ กระเทียม หอมแดงนะครับ พริกชี้ฟ้าเขียว พริกขี้หนูสด คุณผู้ชมจะใช้พริกแห้งก็ได้นะครับ แล้วก็มีมะนาว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย คุณผู้ชมครับสำหรับกะปิเนี่ย ถ้ามีใบตองนะครับ ก็ห่อใบตองแล้วย่างจะยิ่งหอมนะครับ แต่สำหรับเชฟนะครับ ก็เคยชินกับการที่อยู่อพาร์ตเมนต์นะครับ เชฟก็จะเอา กะปินี่นะครับ มาห่อใส่ถุงร้อนนะครับ แล้วก็เทไปหมดเลยนะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปั้นนะครับ ปั้นกะปิให้เป็นก้อน แล้วก็เอาส้อมนะครับ จิ้มลงไป ปั้นให้แน่นเลยนะครับ ให้เป็นก้อนแบบนี้ เมื่อแน่ใจว่าเราแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปย่างไฟนะครับ ที่เตาแก๊ส แต่เชฟนะครับจะมีเคล็ดลับนิดหน่อยนะครับ คือเชฟจะใช้ใบเตยนะครับ ในการห่อกะปินะครับ เพื่อไปย่างนะครับ ก็จะห่อลักษณะแบบสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เอากะปิที่เราปั้นเมื่อกี้ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เราก็ทำให้มันแน่นๆหน่อย นะครับ แบบนี้ นะครับ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ อย่างนี้ นะครับ พับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นี้นะครับ กะปิค่อนข้างจะเยอะไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะ เราห่อได้ เราก็จะใช้ ไม้จิ้มฟันเกล็ดนะครับ ให้อยู่ ปะยังไงก็ได้นะครับ ปะแนวแบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ ก็ปะลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปย่างไฟกันครับ เชฟจะย่างกะปินะครับ ด้วย ใบเตยนะครับ ด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ให้หอม ให้กะปิของเรานะครับ มีกลิ่นของใบเตยหอมๆด้วย ก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับ จนหอม หอมมากเลยครับ กะปิกับใบเตยกลิ่นเมื่อเคล้ากันนี่กลิ่น หอมสุดๆจริงๆ ใช้ได้แล้วครับ กระเทียมครับ ลงคั่วในกระทะ หอมแดง แล้วก็เชฟจะมี พริกชี้ฟ้านะครับ เราจะคั่วแทนการย่างนะครับ ให้หอม ตอนนี้เชฟก็คั่ว หอมกระเทียมพริกชี้ฟ้าได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เราจะเอาไปล้างนะครับ แล้วก็แกะเปลือกนะครับของหอมกับกระเทียมนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับตั้งกระทะนะครับ ทอดปลาทู ปลาทูจะมีความชื้นนะครับ ก็ระวังน้ำมันด้วยนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเชฟจะทอดปลาทูให้หอมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกันต่อ พริกชี้ฟ้าที่เราย่างนะครับ ก็ เราจะมา เอาเม็ดออกก่อนนะ ที่อยู่ข้างในนะครับ ก็จะขูดออกไปนะครับ แล้วก็เราจะหั่นนะครับเป็น ชิ้นเล็กๆ หั่นท่อนแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วเชฟก็จะเตรียมปลาเลย นะครับสำหรับปลาเนี่ยเราก็จะใช้มีดนะครับ กดที่สันหลังนะครับ จะได้ปอกง่ายแกะง่ายขึ้นนะครับโอเค นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม ก้างทั้งหมด เอาออกให้หมดเลยนะครับ เวลาทานจะได้ไม่เจอก้าง จะได้ไม่เสียอรรถรสด้วยนะครับในการทานนะครับ จะใช้มือจะสะดวกสุดนะครับ โอเค เราก็จะ ให้เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ จะได้มี texture เวลาทานนะครับ โอเค มานี้อาจจะร้อนมือหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งทอดกันมาใหม่ๆเลย โอเคครับ ใส่กระเทียมนะครับ พริกขี้หนู กะปินะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตามด้วยหอมแดง พริกชี้ฟ้านะครับ ใส่ปลาทูเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ตำ เบาๆ ตำเหยาะๆนะครับ ปรุงรสเลย เชฟก็จะเริ่มด้วยมะนาวก่อนนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ เสร็จแล้วก็ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะครับ ใครชอบหวานใส่เยอะ ใครไม่ชอบหวานใส่น้อย ก็คลุกเคล้าเบาๆนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องตำมากแล้ว เราคลุกเคล้าเพราะว่า ไม่อยากจะให้ปลาทูนะครับ ของเราเนี่ย ละเอียดเยอะเกิน คลุกเคล้าไป ใครอยากจะ จิ้มน้ำเยอะๆก็เพิ่มน้ำต้มสุกนะ แต่เชฟคิดว่าแค่นี้ก็ น่าจะพอแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยครับ ชิมหน่อย อร่อยลืมโลกไปเลยครับ เปรี้ยว เค็มเผ็ดหวาน โอเค เดี๋ยวเสิร์ฟที่โต๊ะเลยครับ ตักเสิร์ฟเลยนะครับ หอมมากๆเลย แหม ถ้ากลิ่นทะลุจอได้เนี่ย อยากจะให้ได้กลิ่นจังเลยครับ เพราะว่าปลาทูของเราเนี่ยหอมมากๆ บวกกับ เครื่องปรุงสมุนไพรต่างๆนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ เชฟก็จะ เอาปลาทูนะครับ วางข้างๆ ใครอยากทานปลาทูเป็นชิ้นๆก็จัดให้ แล้วก็จะมีลูกโดดนะครับ วาง นิดนึงนะครับ เสร็จแล้ว ตกแต่งนะครับ เพื่อความสวยงาม โอเค ทีนี้เรามาชิมกันเลยครับ ขอเป็นตรงนี้ละกันนะครับ ขออีกชิ้นหนึ่งครับ โอ้ยแซ่บมาก อร่อยมากๆครับ หอมปลาทู แล้วก็ยังได้กลิ่นใบเตยนิดๆนะครับ พร้อมกับความเปรี้ยว เค็มเผ็ดหวานตามหน่อยๆ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่ทำอาหารนะครับ อย่าลืมเอาใจใส่จานไปในอาหารที่คุณทำให้คนที่คุณรักทุกๆครั้งด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เชฟด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ